สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมค่ะ สองหัวฮอก ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์คุณเจมส์บูลาร์ดและ Governor คุณวอลเลอร์ ไม่เห็นด้วยกับการขึ้นดอกเบี้ยแรงถึง 1% เต็มในการประชุม FOMC เดือนนี้ คุณวอลเลอร์วางเงื่อนไขอาจขึ้นดอกเบี้ยแรงกว่าเดิม ถ้ายอดค้าปลีกและตลาดบ้าน สะท้อน demand ไม่ชะลอมากพอที่จะกดเงินเฟ้อลง หรือหากความคาดหวังเงินเฟ้อกลับเร่งขึ้นอีก อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้ว่าการเฟดมองตลาดล้ำหน้าไปหน่อย หมายถึงการเก็งดอกเบี้ยขึ้น 1% ในเดือนนี้ โดยคุณวอลเลอร์ย้ำชัดหลังเห็น CPI 9.1% ว่าควรขยับ 75 basis point ในการประชุม 26-27 กรกฎาคม และโฟกัสแนวโน้มเงินเฟ้อพื้นฐานไม่รวมอาหารและพลังงาน ด้านคุณบูลาร์ดแทบจะปิดทาง full percentage hike เช่นกัน โดยวางกรอบให้เลือกระหว่าง 50 กับ 75 basis point ซึ่งเขาชอบตัวบนค่ะ เงินเฟ้อพื้นฐานที่เฟดเฝ้าเป็นหลักคือ Core PCE พีคไปตั้งแต่กุมภาพันธ์ ชะลอ year on year มาได้ 3 เดือนติดต่อกันแล้ว Core CPI ซึ่งอัปเดตกว่าก็ผ่านจุดสูงสุดเดือนมีนาคม ชะลอ 3 เดือนติดนับถึงมิถุนายนค่ะ Fed Watch 2 ลดความน่าจะเป็นของการขึ้นดอกเบี้ย 100 basis point ในการประชุมเดือนนี้เหลือ 40% กว่าๆ หรือราวครึ่งหนึ่งของเมื่อวาน โดยกรณีฐานกลับมาอยู่ที่ 75 basis point ตลาดดูผ่อนคลายลงบ้างค่ะ หลังรับฟังคอมเมนต์ของสองเหยี่ยว จุดต่ำสุดคงอยู่ไม่ไกลค่ะ มาดูกันถึงการเข้ามาตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,536.82 จุด ลบ 0.65% มูลค่าการซื้อขาย 61,695 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ หลังราคาน้ำมันปรับลงมาที่ 97-98 เหรียญต่อบาร์เรล ซึ่งตลาดบ้านเรามีน้ำหนักของหุ้นกลุ่มพลังงานค่อนข้างมาก และนักลงทุนย้ายเงินลงทุนไปยังสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น จากความกังวลเฟดอาจขึ้นดอกเบี้ยถึง 1% เพื่อสกัดเงินเฟ้อที่พุ่งแรง ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 32,634 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.32% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.07% ค่ะ ส่วนเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 36 บาท 51 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าสุดในรอบ 7 ปี เนื่องจากเงินบาทยังไม่มีปัจจัยบวก หลังธปท.ออกมายืนยันจะไม่มีการประชุมกนง.นัดพิเศษ จนกว่าจะถึงรอบการประชุมตามปกติในเดือนสิงหาคมค่ะ ทางฝั่งของเอเชีย เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบเล็กน้อย โดยตลาดถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มธนาคารและกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ หลังมีกระแสความกังวลว่าการชะลอตัวของตลาดอสังหาอาจลุกลามจนส่งผลกระทบต่อระบบการเงิน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,281.74 จุด ลบ 0.08% ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นนิกเกอิปิดไปที่ 26,643.39 จุด บวก 0.62% ค่ะ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสค่ะ หลังจากธนาคารรายใหญ่ของสหรัฐเปิดเผยผลประกอบการที่น่าผิดหวัง นอกจากนี้ค่ะตลาดยังถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าเฟดอาจเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังเงินเฟ้อสหรัฐพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 40 ปี ดาวโจนส์ปิดที่ 1,930.17 จุด ลบ 0.46% S&P 500 ปิดที่ 3,790.38 จุด ลบ 0.30% และ NASDAQ ปิดที่ 11,251.19 จุด บวก 0.03%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันพฤหัส โดยหุ้นในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์และกลุ่มธนาคารถ่วงตลาดลง ท่ามกลางความกังวลว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรุนแรงขึ้น ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย CAC 40 ค่ะปิดที่ 5,915.41 จุด ลบ 1.41% DAX ปิดที่ 12,519.66 จุด ลบ 1.86% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,039.81 จุด ลบ 1.63%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงถึง 1% ในเดือนนี้ หลังตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 40 ปี ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวเนซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสค่ะ ลงไป 0.5% ปิดที่ 95 ดอลลาร์ 78 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลให้เศรษฐกิจถดถอย และกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน ทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะลบไป 0.5% ปิดที่ 99 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบกว่า 15 เดือนค่ะ เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันตลาด นอกจากนี้ค่ะ นักลงทุนยังกังวลว่าเฟดอาจเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 40 ปี สัญญาทองคำตลาดโคเมกส่งมอบเดือนสิงหาคมลบไป 1.71% ปิดที่ 1,705 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ